พามาดูความสวยงามแบบน่ากลัวกันมา <laughs> มันงามนะ แต่มันก็น่ากลัวเวลาลมมาเยอะๆ อันนี้ตะวันกำลังขึ้นเห็นก่อสมศรีออกจากบ้านแม่ย่ามาเจ้า ตอนนี้รถกำลังจะขึ้นสะพานข้ามทะเลเนาะ ถ้ามองไปฝั่งเนี่ยมันจะสวยกว่า สวยกว่าตีมาวันก่อนเนาะ วันก่อนมันไม่ค่อยเห็น วันนี้จะเห็นชัดๆเลยเจ้า เพราะว่าตั้งหน้ามันมืดเห็นปะตั้งข้างตะวันมันออก ปู๊นในสะพานเห็นปะสะพานสะพานมันข้ามทะเลนะประมาณซาวกว่ากิโลเจ้า ยี่สิบกว่ากิโลนะคะ ขับขับรถข้ามสะพานแม่น้ำทะเลเออ ข้ามทะเลเจ้า เห็นหรือเปล่า เวลาลมมาเยอะๆเขาก็จะปิดสะพานนะคะ คนที่ขับรถผ่านก็จะต้องจอดรอก่อน เป็นช่วงเป็นช่วงไอ้เนี่ย เห็นไหมตะวันก็ออกมาพอดีสวยๆเห็นปะสวยแต่ก็น่ากลัวนะ <laughs> แล้วแต่ความแล้วแต่คนจะมองและคนจะคิดเนาะ เห็นไหมถนนน่ะ ถนนข้ามสะพานน่ะ สะพานมันยาวมาก มันไม่มีบ้านไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเลย เราก็จะขับรถผ่านสะพานนี่แหละเจ้า นี่แหละจะรถมันจะติดแต่ก่อนทุกครั้งเนาะ รถไฟรถไฟก็ผ่านได้นะแต่รถไฟมันลอดใต้ใต้สะพานเจ้าลอดลอดใต้อุโมงค์แม่น้ำไปปู๊นนะสะพานเห็นป่ะนั่นแหละเราก็จะขึ้นไปสะพานตรงนู้นด้วยนะเราจะขับวนไปเลยเจ้า รถไฟก็ลอดใต้อุโมงค์แม่น้ำทะเลเจ้า คนนี่เก่งเนาะเขาสามารถทำได้จะได้ <laughs> บางครั้งสมศรีก็คิดนะเนาะเขาทำได้ยังไงวะแม่น้ำทั้งนั้นเขาลงไปเจาะได้จะได้วะเขาโอ้ยก็คิดไปคนเดียวนี่แหละเนาะคนนี่เก่งมากเลยเห็นไหมอันนี้สมศรีก็ถ่ายมาให้ดูเนาะสะพานแม่น้ำถ้ามันไม่มีลมมันก็สวยมันกับน่ากลัวหรอกแต่เวลาลมมันก็น่ากลัวอยู่ เวลาขับรถผ่านเนี่ยถามว่าเคยมีรถตกไหมมันก็ไม่เคยมีหรอกเจ้าเห็นไหมขึ้นสะพานไปเลย เพราะบ้านนี่บังคับรถแบบระมัดระวังกันอยู่แล้ว สมศรีก็ซูมเพื่อพอใกล้ๆเนาะนี่แหละเจ้าถนนทางกลับบ้าน วันนี้ก็เดินทางโดยปลอดภัยถึงบ้าน นี่ก็ถ่ายมาให้ดูแค่นี้แหละเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม ถึงบ้านโดยปลอดภัยนะคะ ถึงบ้านปุ๊บสองตัวขึ้นไปนอนบนเตียงเลย คิดถึงเตียงเป็นกะพลอยหมูเตอะรับสนิทเลยไม่สนใจอย่างสักอย่าง <laughs> ไปอยู่บ้านปู่กับบ้านย่าระแวงไงระแวงกับปอกับแม่จะทิ้ง นอนรับรับนอนตวยก้นเข้าห้องน้ำกับตวยยังหยังกับตวยพอมาถึงบ้านรับสลบสลายเลยเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วขอบคุณทุกคนเจ้า